ของมาครบ ยังไม่ได้ลองว่าเป็นยังไง
สวัสดีครับเพื่อนๆหินเจียรไร้สายครับ ผมซื้อมาแบบเป็นแบตเตอรี่สองก้อนนะฮะแบตเตอรี่แบบก้อนเดียวก็มีนะครับ ส่วนประกอบก็จะให้มามีตัวเครื่องนะครับ มีจานสำหรับตัดมีหกเหลี่ยม แล้วก็มีแบตเตอรี่ นะครับ นี้เราก็มาทดสอบใส่กันดูนะครับ ถ้าจะใส่แผ่น จานลงไปนี่ ต้องดึงล็อกตัวสีแดงๆด้านหลังขึ้นมาก่อนนะครับ ถ้าดึงไม่ขึ้นนี่ก็หมุนไปหมุนมาก็ ให้ลงล็อกแล้วถึงจะดึงขึ้นนะครับเวลาใส่ก็กดลงไปเฉยเอาแผ่นวางแล้วก็น็อตใส่ลงไป นะฮะแล้วก็หกเหลี่ยมขันนะครับ เรียบร้อยฮะแล้วก็ขันให้แน่นนะครับแล้วอย่าลืมกดตัวล็อกข้างหลังตัวแดงลงด้วยนะครับ นะกดกดลงแล้วก็เอาแบตเตอรี่ใส่ไป นะครับ แค่นี้แค่นี้เองก็ใช้ได้ครับแนะนำเลยนะครับ
โอเค